สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ ต้นยูคาลิปตัสเนาะนะครับผม อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับผมจะได้ตัดแล้วนะครับผมนะ ก็ใช้เวลาปลูกมา10 ปีได้เนาะ10 กว่าปีนะครับผมดูลำต้นนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ชมข้างบนเนาะ กิ่งก้านใบสาขา ใหญ่มากเลยนะครับผมนะเนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมนะครับใกล้ๆเนาะนะครับผมนะลำต้นใหญ่มากนะครับผมนะ กล้องสั่นนิดนึงต้องขออภัยเด้อนะครับผม นะครับ ดูตัวลำต้นนะครับผม ก็ประมาณ1 คนโอบเนาะ ผมอาจจะโอบไม่ถึงนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะครับผมนะ ครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับผมนะครับ ถ้าไซส์นี้ก็สามารถทำพื้นบ้านได้นะครับ หน้ากว้าง12 นิ้ว ความสูง2 นิ้ว 3 นิ้วได้เนาะนะครับ ก็ได้ประมาณ 7-8 แผ่นนะครับผมความยาวก็ ประมาณ 10 ฟุตถึง 15 ฟุตนะครับผมนะครับดูลำต้นนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมเนาะ นะครับ สูงมากเลยนะครับผมนะครับดูนะครับ แต่ละต้นมีความสูงแตกต่างกันนะครับผมดูอีกต้นหนึ่งนะครับผมเนาะ ใกล้ๆกันเนาะเนี่ยครับ แต่ต้นใหญ่เลยนะครับผมนะ แต่ละต้นนะครับผมนะ เลยมาอัปเดตให้เพื่อนดูเนาะก่อนที่เขาจะตัดนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีเวลามา ถ่ายเพื่อนชมเนาะตอนตัดนะครับผมนะ ต้นใหญ่ๆกันเลยนะครับผมนะ ได้ทั้งแถบเลยครับตอนนี้นะครับผมนะ ก็เห็นนะเขาบอกว่าอีกอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับจะตัดเนาะก็เลยมาถ่ายเพื่อนชมก่อนนะครับผมนะ เป็น ต้นยูคาลิปตัสปลูกข้างคลองน้ำนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้คลองไม่สวยแล้วนะครับผมนะ เป็นคลองส่งน้ำ ใน ตัวหมู่บ้านเนาะ น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับผมนะ น้ำก็จะมีความเยอะอยู่นะครับแต่ก็ไม่พอไม่สามารถทำนาได้เนาะ ดูนาด้านนู้นนะครับมีแต่หญ้านะครับเขียวไปหมดแล้วครับหญ้า ทำนาไม่ได้เนาะไม่พอนะครับผมเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำนาปังกันนะครับปีนี้ นานี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะตัดต้นยูคากันก็เลยมาถ่ายเพื่อนชมก่อนนะครับ ต้นสวยๆกันเลยนะครับผมนะครับ แต่ละต้นเนาะ มีปริมาณหลายต้นเหมือนกันนะครับ ต้นไหนที่ตัดได้ก็ตัดนะครับ ต้นไหนที่ยังเล็กอยู่ก็ ดูแลบำรุงรักษากันไปก่อนนะครับผมนะ อากาศร้อนๆนะครับผม อากาศตอนเที่ยงนะครับผมนะ ป่าก็ยังมีบ้วนให้ชมอยู่เนาะนะครับ อาจจะน้อยนิดนะครับป่าเนาะ ไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมนะ ครับ แต่ละต้นใหญ่ๆกันเลยนะครับผมนะดูต้นนี้นะครับผม โอ้ สูงๆเลยนะครับ สูงมากเลยนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับบรรยากาศตอนเที่ยงนะครับผมนะ ต้นยูคาใหญ่ๆกันเลยนะครับผมนะ ดูไกลๆเหมือนต้นเล็กนะครับผมเข้ามาดูใกล้จริง โอ้โหผมโอบไม่รอบเด้อนะครับต้นขนาดนี้นะครับ ต้นใหญ่มากเลยครับผมนะ สุดทางนู้นเลยนะครับผมนะ ที่มองลิบๆนู่นเลยนะครับสุดเลยนะครับผมนะ เขาจะตัดเนาะ ส่วนด้านโน้นก็ยังต้นเล็กอยู่นะครับด้านในนู้นนะครับเห็นไหม ฝั่งคลองฝั่งถนนนะครับ ก็ยังต้นใหญ่อยู่แล้วครับแต่ยังเล็กอยู่เนาะ ถ้าเทียบกับฝั่งนี้นะครับผมนะ ดูต้นนี้นะครับผมนะ ลำต้นตรงสวยเลยนะครับผมนะ แต่มีแยกยอดเนาะข้างบนนะครับไม่เป็นไรเนาะ ถ้าตัดทำให้พื้นในไม้ พื้นบ้านนี่สวยเลยนะครับผมนะ งามๆกันเลยนะครับผมนะ นะครับแต่ละต้นสวยๆนะครับผมนะ แต่ต้นนี้ใหญ่มากแล้วนะครับผมนะดูนะครับ นะครับ สูงสูงสวยๆแล้วนะครับผม สูงมากเลยนะครับ เอาละเนาะทุกท่านครับผมนะขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ